น้องแป้งสนิทกับสงกรานต์ค่ะ เอ ไชยาเริ่มห่วงน้องแป้ง ลูกสาวสุดที่รัก ทางด้านของเอ ไชยาเริ่มห่วงน้องแป้งสนิทกับสงกรานต์ปลื้ม feedback เพลงแรกของลูกสาว คนชมเพียบ เรียกได้ว่ากระแสนี่ตอบรับดีมากๆแล้วค่ะสำหรับเพลงไว้เชิงซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องแป้งสลันฉัตรมิตรชัย ซึ่งเป็นลูกสาวคนสวยของพระเอกลิเกชื่อดังเอ ไชยา ที่มีนักร้องหนุ่มสงกรานต์เดอะวอยซ์เป็นโปรดิวเซอร์ช่วยดูแลทุกอย่างเลยทีเดียวค่ะ โดยทางด้านของคุณพ่ออย่างเอ ไชยาก็เผยกับรายการ Up Up Today ว่าไปไล่อ่านคอมเมนต์ที่คนชอบเพลงเนี่ยก็รู้สึกดีใจแทนนะ ตั้งแต่ทำเพลงเพิ่งจะได้มาเจอคุณพ่อ เพราะเขามอบเพลงให้พี่สงกรานต์เดอะวอยซ์ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลทั้งหมด แต่ตนก็มีการโทรคุยกับคุณพ่ออยู่ตลอดเวลา ขณะที่พ่อเองเสริมว่าตนเนี่ยก็ไม่อยากไปกดดัน เลยปล่อยให้น้องแป้งกับสงกรานต์ทำเพลงกันสองคน แล้วก็จริง เพราะว่าลูกทำงานอย่างมีความสุข และจากนี้ก็จะไม่หยุดนิ่ง มีแผนทำโปรเจกต์ต่อไปอีกด้วยค่ะ ทางด้านของหนุ่มสงกรานต์ก็เรียกได้ว่าให้คำแนะนำน้องอย่างดี เพราะว่าตัวเขานั้นเป็นมืออาชีพทางด้านหนุ่มเอ ไชยา มิตรชัยบอกว่ามั่นใจในตัวสงกรานต์เป็นอย่างมากเลยละค่ะ เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับชม หรือว่ารับฟังสามารถไปติดตามได้ทาง YouTube Channel เลยค่ะ